ตัวเลขแนวทางของเจ๊รัง
สวัสดีเจ๊รังนะครับ
อ่ะ
โอ้ยหลายปีเนาะเจ๊เนาะ
ก่อนหน้านี้นะคือตัวเลขได้มาจากไสเกาะไสปูญาเนาะที่เคยมาทายเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ จ้ะที่จ้ะ
ค่ะบ่ได้มาตามโดนแล้ว
เจ๊เคยมา จ้ะ
เมื่อนี้เจรังเพิ่นโทรหาเจต่างไล่หาเจต่าง
จ้ะ
ได้โอกาสจังหวะดีเพื่อดีเลยแอดมินมาหลาย
มันบัง
จ้ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีทุก
ไปนั่งนี่นะ
ครับสวัสดี
คนนะคะเนาะ
ก็เลยแวะ
ครับ
มาทักทายแล้วก็มาไหว้ปู่นำ
อ่ะ
จ้ะ
ได้ยินข่าวว่าถือเลขของหวยมั้งคะ
จ้ะ
โอ
หก้สี่กับเก้าสี่ก็ตัวเดียวกัน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สี่กับเก้าสี่ก็ตัวเดียวกันเนาะตัวเดียวกัน
งวดที่งวดที่ผ่านมานี่คือได้
แม่นค่ะได้เก้าสี่แล้วบัดนี้นี่ก็กลับหัวก็เป็นหกสี่คือเก่า
ตัวเดียวเม็ดเดียวบ่
จ้าตัวเดียว
ผู้ใดมาบอก
ปู่เฮาคือเก่าปู่มาเข้าฝันจ้ะ
เพิ่นเพิ่นมาจังไดค่ะ เจรัง
เพิ่นมาแบบในอันในความฝันมาเลยเป็นพญานาคอันนี้แหละเสียนแดงๆเพิ่นเจตังเคยมาเอานี่
มาแบบเก่าบ่
แม่นจ้ะมาแบบเก่าเพิ่นก็สิมาบอก มาบอกบอกเลยมาบอกว่าเลขตัวนั้นตัวนี้พอพอเลขออกปั๊บเพิ่นก็มาเลย
ค่ะ
เพิ่นบอกงวดงวดนี้เพิ่นได้ว่า ซื้อไว้ก่อนเด้อถ้าซื้อลอตเตอรี่แปดห้าเจ็ด
งวดใด
งวดนี้จ้ะหนึ่งตุลาคม
หนึ่งตุลาคมบอกแล้ว
สองพันห้าร้อยหกสิบหกแม่นค่ะ
เป็นผู้จั่งใดมาบอกจ้ะ
ไอ้ปู่พญานาคปู่ศรีสุโธนี่จ้ะที่เพิ่นลูกเพิ่นอยู่
ฝันเพิ่น
อืม
แม่น
เป็นผู้จั่งซี้เลยที่เพิ่นมาเข้าฝันน่ะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ ที่เขามาเข้าฝันเป็นแบบนี้เลย
อ๋อ เพิ่นมาเอิ้นมาดามเลย
บ่ค่ะเพิ่นว่าลูกหลาน
เอิ้นมา
อันดำอยู่พี่
เพิ่นเอิ้น
เจ๊
เพิ่นเอิ้นลูกหลาซื้อเอาเด้อตัวนั้นตัวนี้เพิ่นจะบอกจังซี่นะ
ค่ะซื้อเอาตัวไหนค่ะ
อืม
เพิ่นบอกว่าแปดห้าเจ็ดจ้ะข้างล่างสี่
แปดห้าเจ็ดบน
ข้างล่างสี่
อืม
ล่างสี่
ล่างสี่สี่หนึ่งสี่ห้าสี่เจ็ดจ้ะ
สี่หยังล่ะค่ะสี่ สี่หนึ่งสี่ห้าสี่เจ็ด
สี่หนึ่งสี่ห้า
แต่แต่เน้นก็คือสี่เจ็ดจ้ะ
เน้นสี่เจ็ด
จ้ะข้างล่าง
เจ็ดเม็ดเดียวนะคะเน้นข้างล่าง
จ้ะ ข้างล่างสี่เจ็ดตัวเดียวแต่ถ้าถ้ามาถ้ามาสามตัวก็จะเป็นแปดห้าเจ็ดข้างบนจ้ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าซื้อเอาเด้อลูกซื้อลองซื้อลอตเตอรี่เบิ่งเพิ่นว่า
เพิ่นมาบอกเลย
จ้ะ
บอกเป็นโตบ่ได้มาเป็นปริศนามา
บ่ค่ะบอกเป็นตัวเลย ที่เคยอันติดตามผู้ใดเคยติดตามเจ๊ตังก็จะรู้
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นบอกเป็นตัวเลขเลยเพิ่นบ่บอกปริศนา
แต่ก่อนเพิ่นให้ประจำเนาะเจรังเนาะ
ค่ะถือก็คือถือ แม่นจ้ะถือตลอดเจ๊ตังเพิ่นเคยมาติดตามอยู่
ครับ
บัดที่ห่างหายไปก็บ่ได้มาติดตามก็ไปทำงานกรุงเทพเพิ่นก็จะกลับมาจ้ะ
อืม
ก็เลยทักหาเจ๊ตัง
ครับ
ค่าเพิ่นอันค่าปู่เพิ่นให้โชคเนาะคันมาหาค่าโดนๆมาบัดที่ค่าเพื่อ เอฟ ซี เขาเจ้าจะถือนำจังซี่เพิ่นก็สิรู้จักอยู่ดอกเคยติดตามอยู่
ค่ะ
อย่าลืมด้วยจ้ะข้างบนแปดห้าเจ็ดข้างล่างสี่เน้นสี่เจ็ดเด้อจ้ะเด้อ
แปดห้าเจ็ดแล้วก็สี่เจ็ดมีคนเขียนบ่นี่
ลองเอาไป แม่นค่ะ ข้างล่างจ้ะข้างล่างสี่
ข้างล่างสี่
สี่เจ็ดจ้ะ
ลงพิมพ์กำลังย่างไปเอาอยู่บางหันพี่น้อง
หืม
ข้างล่างสี่สี่หนึ่ง
สี่ สี่หนึ่งสี่ห้าสี่เจ็ด
สี่ห้าสี่เจ็ด
จ้ะ
อืมอันใดบ่เนาะนี่เนาะ
แต่ว่าเน้นไปที่สี่เจ็ด
แม่นค่ะเน้นสี่
ข้างข้างบนสามตัวตัวใดก็จ้าที่เพิ่นบอก
แปดห้าเจ็ดจ้ะ
แปดห้า
แปดห้าเจ็ด
จ้ะ
เป็นปู่บ่ล่ะครับมาที่มาบอก
แม่นค่ะปูปูศรีสุโธเฮานี่ล่ะ
เยี่ยมครับ โอ้สีสุโธเนาะที่เพิ่นมาบอกมาครับ
จ้ะ
โอศรีสุโธนะคะ
แม่นค่ะ
เอฟซี
นี่
คันเพิ่นได้ให้แล้วยาวไปจักงวดแล้วค่ะเจ๊
กะกะสิทุกงวดเลยเด้อจ้ะแต่ว่าหักหักบ่ค่อยซื้อ
บ่
จ้ะเพราะว่าหยังทุนเฮามันน้อยบ่ค่อยซื้อ
อืม
คันซื้อจั่งซี้มันก็งวดนั้นแฮ่งออกคักสามเก้าศูนย์แถวนี้ถูกนำเบิด
บ่
อืม
จ้า
อืม
ปู่นี่ล่ะบอกซื้อเด้อเลขรถเลขรถนู้นนั่นสามเก้าศูนย์รถพังยามใดคันซูรุสีแดงที่ไปเฮ็ดงานให้เจ๊ตังออกตลอดออก
ค่ะ
อืม
สามเก้าศูนย์ตรงๆจนเขาเจ้าป้าเธอมาให้แม่นแล้วแต่เขาเจ้าว่า
สามตัว
จ้าสามตัวตรงๆเลยจ้า
ตรงๆเลย ก็เป็นปูนี่ล่ะที่มาบอก
สามเก้าศูนย์จ้าปู่นี่ล่ะเพิ่นบอกว่าซื้อเอาเด้อเลขรถเพิ่นว่า
ค่ะ
เลขรถเพิ่นมันก็มีแต่แต่สามเก้าศูนย์กับหนึ่งสองศูนย์ข้างๆแค่นั้นจ้ะ
จ้ะ
จ้า
ก็เป๊ะเลย
แม่นจ้า
ถือกมัดละแวกนี่
แม่นจะถือเบิดเลยเจ้าของผัดบ่ซื้อบ่ซื้อสามเก้าศูนย์เจ้าของบ่ซื้อสามศูนย์เก้าก็ถือต้นบัดนี้นี่จำได้ว่าแต่เลขรถเจ้าของเป็นสามศูนย์เก้าที่
เอา
ค่ะ
จริงมันเป็นสามเก้าศูนย์
ค่ะแต่ว่า
เนี่ยบัดพอเลข
ไปบอกคนกับสามเก้าศูนย์
จ้ะพอเลขออกแล้วปู่ว่าโอ้ยบอกว่าสามเก้าศูนย์ยังไปซื้อสามศูนย์เก้าอยู่เพิ่นว่าบักกอกใส่หัวเลย
โอ้ เอาปูบักกอกใส่หัวเลย
จ้ะบึกคักเนาะขนาดบอกไปโตยังบ่ซื้อเอาอยู่สิปลดหนี้ปลดสินเพิ่นว่า
จ้ะ
ก็บ่อันนี้เลยก็โอ้ยเจมันปึกคักเพิ่นว่า
ประตูที่ให้ปลดหนี้ปลดสินผัดบ่ซื้อ
จ้ะ
แม่นบ่เจ้
ถูกถูกจักบาทถูก สองพัน กว่าบาทที่จริงแล้วมันจะได้เป็นหมื่นพู้นเนาะ
ค่ะ
ซื้อยี่สิบคูณยี่สิบมันก็ถูกแต่เลขตูดเพราะที่จริงแล้วมันน่าสิซื้อสามเก้าศูนย์ สามศูนย์เก้าไปจังซี่แหมจ้ะจนว่าหมู่เขาว่าซุมซะมาให้เลขแม่นได้เลขตัวใดเก้าศูนย์ตัวเดียวออกอีหลีเก้าศูนย์โอ้ยคนเดียวว่าแม่นแต่ก็ได้ว่า
เจร่างสามโตนี่เพิ่นให้บ่อยอยู่บ่คะ
ให้บ่อยจ้ะ
อืมเพิ่นสิมาในความฝันแม่นบ่
มาในความฝันจ้ะคันสมมุติว่างวดเลขออกปั๊บเพิ่นจะมาบอกทันทีเลยเพิ่นก็จะมาเน้น
เพิ่นนี่สิมาบอกเป็นโตแม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะเพิ่นจะมาเน้นทันทีเลยว่าอย่าลืมเพิ่นว่ากับรอรอโค้งสุดท้ายแล้วก็สิบอกว่าอย่าลืมเลขที่ปู่บอกเด้อเพิ่นว่า
แสดงว่างวดหนึ่งนี่อ่าเพิ่นสิมาบอกจักเทื่อสองเทื่อบ่ค่ะ
ครับ จ้ะกับกตกเลขออกปั๊บยามมื้อคืนจังซี่บัดพูดบอกแล้วก็สิรอโค้งสุดท้ายอีกเพิ่นสิบอกอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
เพิ่นสิมาเน้น
สามตัวสามตัวตัวใดก็จ้ะ
แปดห้าเจ็ดจ้ะ
แปดห้าเจ็ด
แปดห้าเจ็ดอ่าลง
จ้ะ
แปดห้าเจ็ด
พิมพ์
ข้างล่าง
นะคะเอฟ ซี
แปดห้าเจ็ด
แปดห้าเจ็ดจ้ะ
อืม
ข้างล่างสี่เน้นคือสี่เจ็ดถ้าถ้าติดมาก็จะมีสี่หนึ่งสี่ห้าสี่เจ็ดแต่เน้นสี่เจ็ดจ้ะ
เอาซ่าซ่าค่ะลงพิมพ์พิมพ์บ่ทัน
สี่หนึ่งสี่ห้าสี่เจ็ด
<laughs> ลองพิมพ์
สี่ สี่หนึ่ง
ตัวใดให้เอาไปรวยก็เว้าไม่ก็ดูตัวใดก็
อ่าอ่าเริ่มไหมเริ่มไหม เริ่มไหมเพิ่นแน่
สามตู่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สามตัว
ครับ
แปดห้าเจ็ด ข้างล่างสี่เน้นสี่เจ็ดล่องลงมากับสี่หนึ่งสี่ห้าจ้า มีซ้ำ
มีซ้ำนี่
ค่ะก็รอแต่แต่คงสุดท้ายเพื่อ
สี่เจ็ดสี่หนึ่งสี่ห้า
ค่ะปูเพิ่นมาบอกอีกที่หนึ่งเนาะเดี๋ยวอันหนูจะได้โทรหาเจตังก็ได้คำว่าคำเจตังสิเขามากันโทรหาหนูก็ได้
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเจ๊รังถ้าฝันเดี๋ยวค่อยไลน์ไปบอกเนาะ
ได้ค่ะคันเลขเล่าวันจันทร์กันเน้นสองกับเก้าเลขเล่า
สุด
จ้ะสองกับเก้าอันเล่าหมดมือวันจันทร์วันที่ยี่สิบสอง
ค่ะ
ข้างล่างเน้นตัวไหนนะครับ
ข้างล่างเน้นสี่จ้ะเน้นสี่เจ็ดจ้ะ
ข้างล่าง
ข้างล่าง
วงสี่เกตข้างล่าง
อันสามโตนี่เป็นบนอย่างเดียวบ่คะ
แม่นค่ะเขาก็ตัดเลนสามหางก็ได้แปดเจ็ดแปดห้าแล้วก็ห้าเจ็ดมีซ้ำนี่จ้ะ
ก็บ่หลายโต
บ่ค่ะ
บ่หลายโตก็พ่อลุ้นนะคะ
ครับอ่าพร้อมโชว์แล้วครับ
อ่ะเขียนแล้วพิมพ์แล้วโชว์หน่อยครับ
แม่นค่ะถูกต้องแม่นค่ะ
แมนอ๋อโชว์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 
โชว์ให้กับพี่น้องเขาดู
มามาให้พี่น้องได้เบิ่ง
อ้าว
สุคนสุคน
ทีละช่องทีละช่อง
ไม่ได้หลายตัวนะครับ
เจ๊รัง
เจ๊รัง
แม่นนะคะ
รอเรือนะครับ รัง
คนมีเซนส์เนาะแปดห้าเจ็ดสี่เจ็ดสี่หนึ่งและสี่ห้า
อันนี้ปูมาบอกบ่
จ้าให้เรื่อยๆเด้อค่ะ เด้อมากให้มันหมานมาเท่าแรกอะทุกคนให้มันหมานเบิดทุก
ผมก็มาจากใกล้ให้กันเลยนี่
<laughs>
มาจากสุรินทร์
จ้า
ผู้นั้นเพิ่นก็มาจากบุรีรัมย์
คุณหนึ่งเพิ่นมาจากร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
ผู้นี้มาจาก
อ่ะ
แล้วนะครับ
ของเราแล้วทีนี้
มาแล้วชัดเจนนะครับ เป็นความฝันนะเจเนาะ
จ้า
ปูมาบอกเลยแม่นบ่เจ
ปูเฮามา
บอกสามตัวแปดห้าเจ็ด
จ้า
สองตัวบอกสี่เจ็ด
จ้า
ให้กันไว้ขึ้นสี่หนึ่งกับสี่ห้า
แม่นค่ะ การสี่หนึ่งสี่ห้า
ขอให้โชคดีนะครับ
จ้า
ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะ
ขอให้โชคดีนะครับ
เจรังเออน่ะเพิ่นอยากได้
โอเคนะครับ
ปูว่าจังไดก็เจ๊
ปูบอกว่างวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดข้างบนแปดห้าเจ็ดข้างล่างสี่เน้นสี่เจ็ดคนว่า
เน้นสี่เจ็ด
จ้าลองลงมากับสี่หนึ่งสี่ห้าจ้า
งวดประจำวันที่
หนึ่งตุลาคมจ้า
ครับผมอ่ะขอบคุณเจรังหลายๆเด้อ
จ้าขอบคุณหลายๆจ้าขอให้เฮงๆปังๆด้วยจ้า
ปังๆเด้อครับเด้อ
ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น